คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมานับไม่ถ้วน ทั้ง Atomic Habits พ่อรวยสอนลูก Think and Grow Rich ทุกเล่มแม่งโคตรดีอ่ะแต่ละเล่มมันแบบมีแนวคิดที่โคตรทรงพลัง แต่พอเวลาผ่านไปเป็นเดือนเป็นปี ชีวิตแม่งก็ยังวนลูปแบบเดิมๆไม่ได้รู้สึกว่ามันก้าวหน้าในแบบที่มันควรจะเป็นเลย ทำไมวะ ผมอยากให้คุณฟังดีๆนะ ในฐานะคนที่เคยเป็นแบบเดียวกันแล้ว ตอนเนี้ยก็ออกมาจากลูปพวกนี้ได้แล้ว ผมอยากจะบอกคุณว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นเลย ถ้าคุณไม่ลงมือทำ การอ่านหนังสือมันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณ ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรม คุณอ่านหนังสือเรื่องการวางแผนเป้าหมาย แต่หลังจากที่คุณเขียนเป้าหมาย คุณก็วางเอาไว้บนหิ้ง ไม่ได้เอามันมาใช้ คุณอ่านหนังสือเรื่องการสร้างวินัย การมีวินัย แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ตื่นสายทุกวัน คุณอ่านหนังสือเรื่องการหาเงิน แต่คุณไม่เคยแม้แต่จะบริหารการเงิน ไม่เคยเขียนรายรับรายจ่าย เนี่ยมันคือปัญหา หนังสือพัฒนาตัวเองเนี่ย คือมันไม่ใช่เวทมนต์นะ มันเหมือนมีดที่ต้องใช้ให้เป็น คือถ้าคุณแค่ถือไว้เฉยๆนะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ทีเนี้ย ถ้าคุณอยากให้ความรู้ที่คุณอ่านมาเนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริงๆนะ คุณลองทำตาม 3 ข้อนี้ ข้อที่1เนี่ยก็คืออ่านให้น้อยลง แต่ทำให้มากขึ้น ปีหนึ่งเนี่ยคุณอ่านหนังสือแค่ 3 เล่มก็ได้ แต่ให้คุณทำตามสิ่งที่คุณอ่าน หรือว่าสิ่งที่คุณเสพในนั้นอ่ะ อย่างเช่น ถ้าคุณอ่าน Atomic Habits น่ะ อย่าอ่านแล้วแค่แบบให้มันผ่านไปเฉยๆ ให้หยิบออกมาทีละบท แล้วสร้างนิสัยใหม่ทีละอย่างจริงๆ อย่างเช่นบทที่พูดถึง Habit Stacking เนี่ยลองใช้วันนี้เลย เช่นหลังจากที่แปรงฟันเสร็จจะนั่งสมาธิ 2 นาที ทำแบบนี้ไปทีละนิสัยเนี่ยเดือนเดียวชีวิตคุณก็เริ่มเปลี่ยนไปละ ข้อที่2เนี่ยให้เปลี่ยนจากสะสมความรู้เป็นสะสมผลงาน ฟังให้ดีนะ ความรู้ที่ดีที่สุดเนี่ยคือความรู้ที่สามารถเปลี่ยนเป็นของจริงได้ ไม่ว่าคุณจะเรียนการตลาด การเงิน หรือ mindset อย่าหยุดแค่รู้ แต่คุณต้องใช้มันให้ได้ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณอ่านหนังสือการบริหารการเงิน ลองจัดงบหรือว่าวางแผนรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือน หรือไม่ถ้าคุณอ่านหนังสือเรื่องการสื่อสารเนี่ย ลองพูดกับตัวเอง พูดหน้ากล้อง วันละ1 นาทีก็ได้ หรือว่าถ้าคุณอ่านหนังสือการขายของเนี่ย ลองตั้งเพจเปิดแชท ลองฝึกขายของตั้งแต่วันนี้เลย ข้อที่3เนี่ย สร้างระบบไม่ใช่แค่สร้างแรงบันดาลใจ นี่คือจุดที่คน 90% พลาด คุณอ่านหนังสือเรื่องการพัฒนาตัวเองเพื่อฮึกเหิม แต่พอหมดแรงก็เลิก แต่คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆเนี่ยคือคนที่สร้างระบบให้ชีวิต เช่น มีกฎว่าตอนเช้าเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือ 10 หน้า หลังจากตื่นนอนเนี่ย จะต้องเก็บที่นอน มีปฏิทินว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยต้องลงมือทำอะไร หรือว่ามี checklist ในแต่ละเดือนว่าสิ่งที่เราทำไปในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราต้องปรับปรุงตรงไหนพัฒนาอะไรบ้าง เนี่ยมันคือการพัฒนาตัวเองแบบมืออาชีพ ไม่ใช่แค่แบบดีใจเวลาอ่านหนังสือเล่มหนึ่งจบ แต่ดีใจเวลาที่เห็นผลลัพธ์ของมันเนี่ยเปลี่ยนชีวิตของเราได้จริงๆ สุดท้ายเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดีนะ ตรงกันข้ามกันเลย หนังสือพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในโลก แต่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้หรือไม่ มันขึ้นอยู่กับที่ว่าคุณจะใช้มันยังไง อ่านหนังสือ10เล่มเนี่ยมันไม่เท่ากับอ่านหนังสือแค่1เล่ม แต่คุณทำมันจนสำเร็จจริงๆ แรงบันดาลใจเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนความคิด แต่ว่าการลงมือทำมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ขอให้คุณเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ แล้วอีก6เดือนคุณจะไม่ใช่คนเดิม อีก1ปีคุณจะเป็นคนที่คนอื่นอยากเอาเป็นแบบอย่างเลยก็ได้ สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้จนจบเนี่ยผมอยากให้ เพื่อนๆลองเอา3ข้อเนี้ยไปใช้ดูเผื่อว่ามันจะสามารถ เปลี่ยนชีวิตของเพื่อนๆได้จริงๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ